สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาพูดถึงหน้าที่ และบทบาทความสำคัญของสปริงตัวนี้นะสปริงตัวเล็กๆที่อยู่ในชุดคลัตช์ของ Yamaha นะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวเราซูมให้ดูนะตรงนี้ นะครับหน้าที่และบทบาทความสำคัญของสปริงตัวเล็กๆตัวนี้นะครับมันทำหน้าที่อะไรมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะครับแล้วเราวันนี้ เราจะพูดไปถึงในกรณีที่ว่า นะครับทำไมถึงห้าม ทำการปรับตั้งชุดคลัตช์ นะครับในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนวันนี้เรามาพูดถึง2เรื่องนี้กันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะก็อย่างที่เราได้พูดไปนะครับว่าไอ้สปริงตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ สปริงตัวเล็กนะครับที่อยู่ในชุดคลัตช์เนี่ยของรถยามาฮ่าทุกรุ่นเลยนะครับมันจะมีสปริงตัวเล็กๆเนี่ย นะครับมันมีหน้าที่และบทบาทความสำคัญดังต่อไปนี้นะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของทำไมห้ามทำการ ปรับตั้งคลัตช์ในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับ สปริงตัวนี้เราจะสังเกตได้ว่าแผ่นคลัตช์แผ่นแรกกับแผ่นคลัตช์แผ่นสุดท้ายสปริงมันจะยันกันอยู่ ในลักษณะที่ว่าทาง นะครับทางแผ่นคลัตช์แผ่นนอกสุดกับแผ่นในสุดนะครับหน้าที่ของมันก็คือช่วยให้คลัตช์จากหรือว่าคลัตช์แยกตัวออกเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อเรากดคลัตช์นะครับไอชามคลัตช์ตัวเนี้ยมันก็จะถอยหลังออกมาไอสปริงตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ดันแผ่นคลัตช์แผ่น ดันแผ่นคลัตช์เนี่ยนะ ไอสองแผ่นหัวท้ายเนี่ยดันให้มันแยกออกจากกัน ถ้าสองแผ่นแยกออกจากกันเร็วขึ้นนะครับไอสองแผ่นตรงกลางนะครับมันก็จะ แยกตัวตามไปด้วยนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเราจะให้ ทุกท่านได้ดูนะครับว่า เวลาที่นะครับ เรากดคลัตช์เนี่ยนะครับสปริงตัวนี้มันจะมีผลอย่างไรนะครับทุกท่านเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองทันกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการตั้งกล้องก่อนดูดีๆนะ เวลาที่เรากดคลัตช์นะให้เราสังเกตดูเวลาที่เรากดคลัตช์นะครับ มุมนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ปล่อยคลัตช์อันนี้กดคลัตช์ นะครับ เห็นไหม มันจะทำหน้าที่ดันแผ่นคลัตช์ให้มันจากเร็วขึ้นนะครับทุกท่าน เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการหยอดน้ำมันก่อนนะครับเราจะเห็นผลชัดเจนขึ้น เดี๋ยวลองดูนะครับว่าให้เราสังเกตดูแผ่นคลัตช์แผ่นนอกสุดกับในสุดนะบางทีมันจะเด้งช้ากว่าการกดคลัตช์ของเรานะ บางทีมันเด้งช้ากว่านะครับทุกท่าน นะถ้าเราสังเกตดีๆ บางทีชามคลัตช์ไอตัวนอกมันเด้งออกไปก่อนแล้วแผ่นคลัตช์มันจะเด้งตามทีหลัง นะครับทุกท่านมันจะมีผลดีอย่างนี้แหละนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีอาการให้เห็นนะครับ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ นะครับ มันดีดช้ากว่าเมื่อกี้นะครับ เห็นไหม ครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของทำไมห้ามทำการปรับตั้งคลัตช์ในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับ เหตุผลที่เราต้องพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ไอตัวนี้ แกนกระทุ้งคลัตช์นะครับแกนกระทุ้งคลัตช์มันทำหน้าที่ผลักชามตัวนอกเนี่ย นะเวลาเราเหยียบเกียร์แกนกระทุ้งคลัตช์มันจะผลักชามคลัตช์ตัวนอกให้ถอยหลังออกมาคลัตช์มันถึงจะจาก ทีนี้เมื่อรถของเราใช้งานไปร้อนๆนะครับเมื่อรถของเราใช้งานไปร้อนๆไอแผ่นเหล็กคลัตช์กับแผ่นคลัตช์เนี่ยมันขยายตัวพอมันขยายตัวมันจะดันชามตัวนี้ถอยหลังออกมานะครับเมื่อแผ่นเหล็กคลัตช์โดนความร้อนนะครับแผ่นเหล็กคลัตช์กับแผ่นคลัตช์มันขยายตัวมันก็ดันชามตัวนี้ถอยออกมา พอชามตัวนี้ถอยออกมาแต่แกนกระทุ้งเนี่ยแกนกระทุ้งที่อยู่ตรงกลางมันอยู่ตำแหน่งเดิม นะครับ พอเราเหยียบเกียร์นะครับกว่าที่แกนกระทุ้งคลัตช์จะ เลื่อนมายันกันกับชามตัวนี้นะครับ มันก็จะใช้ระยะทางเพิ่มขึ้นดังนั้นคลัตช์มันจะต่ำลง ในขณะที่คลัตช์มันต่ำลงนั้นนะครับ ถ้าเราไปทำการปรับตั้งคลัตช์ในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนเนี่ยเราตั้งคลัตช์ให้เยอะ ว่าง่ายๆว่าชามคลัตช์มันถอยหลังออกมาชามคลัตช์มันถอยหลังออกมา แกนกระทุ้งไม่ยืดตามออกมาเราไปตั้งพอไปตั้งแล้วมันถอยหลังออกมาใช่ไหมทุกอย่างถอยหลังออกมาทั้งหมดแต่ว่าเวลาที่เครื่องยนต์เย็นปั๊บ ทุกอย่างหดตัวทุกอย่างหดตัว นะแผ่นเหล็กคลัตช์แผ่นคลัตช์ชามคลัตช์มันเย็นแล้วมันหดตัวกลับมาไอ้แกนกระทุ้งมันไม่หดตัวกลับตามสิทีนี้ แกนกระทุ้งไม่หดตัวกลับตามกลายเป็น คลัตช์ยันพอคลัตช์ยันปั๊บทีนี้มันจะเกิดเป็นปัญหาเรื่องของอาการคลัตช์ลื่นคลัตช์ไหม้คลัตช์หมดเร็วตามมานะครับสตาร์ทวืดด้วยนะครับดังนั้นก็พิจารณาเอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ ก็อย่าไปทำการปรับตั้งคลัตช์ตอนร้อนนะครับทุกท่านนะก็ ไม่รู้ว่า จะมองเห็นกันชัดอยู่หรือเปล่านะเหยียบให้ดูอีกรอบนึงก็แล้วกัน เห็นไหม เมื่อกี้แผ่นคลัตช์ด้านนอกอ่ะมันดีดออกช้ากว่า นะเห็นไหม นี่ก็คือข้อดีของสปริง นะครับคลัตช์ก้อนตัวเล็กนะครับนี่แผ่นในดีดทีนี้ นะครับ สปริงคลัตช์แผ่นเห็นไหม นะเห็นไหมชามคลัตช์มันแยกตัวออกไปแล้วแผ่นคลัตช์มันค่อยแยกตามทีหลังถ้าไม่มีสปริงตัวเล็กนะครับคลัตช์มันจะจากยากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับทุกท่านนะ อันนี้ก็ เอาไปเป็นแนวทาง แนวคิดก็แล้วกันนะครับคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยก็ไม่ได้ตัดคลิปแต่อย่างใดสวัสดีทุกท่านครับ